สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
ไปก่อนเลยหนึ่ง ไปก่อนเลยสอง
มาละ
ไปก่อนเลยสาม
เดี๋ยวหน้ากู
หมด
น็อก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 น็
หมด
ตกใจ
อกสองตรง
หมดหมด
เลย
นี้น็อกสอง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตรงนี้น็อกสอง อีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่ง
ไหนวะ
เนี่ยมันลงมามอบกูเนี่ย
อ้าวเหรอ
กำลังไปกำลังไป
ขอคิมเอาคืนมา
เดี๋ยว
คิมเอาคืนมา
อ่า
มันมีคนเนี่ย
ยังไม่หมดเหรอ
Yum yum yum.
เอ้า อาจจะล
พี่มี flare gun นะ
งข้างนอกหรือเปล่ายิงเลยพี่ยิงเลย ในวงอยู่ โดดข้างนอกมั้ง
ตรงไหนไม่รู้อ่ะ เรายิง flare gun เลยปะเรามี flare gun นะ
ยิงเลยยิงเลย อุ้ย ขอสาม โอ้โห
ง่ายเกินไปนะน้องนี่น้องจะมา last shot พี่เนี่ย
เออกูลืมถามพี่แก๊ปพี่แก๊ปหายหรือยังเนี่ย พี่แก๊ป
เออ
ช่วงนี้พี่แก๊ปแกก็ติดเอาอีกเหมือนกูเลย
ไออาร์ตบอกเบื่อ
น่าจะหมดแล้วแหละคิมยิงไปสี่
มันในนี่ไงมันเกมมัน
ลงสองตีน่าจะมี
บอกว่าไงวะ
มันก็วนไปวนมาทำ
8 ตัว
quest ทุกวัน
เออมันวนไปวนมานะเออ ใช้ทุนหน่อย
เมื่อไหร่กูจะกลับไปยิงเหมือนเดิมได้วะเนี่ย
คิมเสียดายไอ้ช็อต bootcamp มากเลยว่ะทุกคน คือแบบโคตรจะดีแล้วอะแต่แบบไม่น่าปีนเลย
วันนี้รอ flare gun ลงมาอยู่
เพราะว่า ก่อนหน้านั้นคิมได้ยินเสียงแล้วว่ามีคนยิงอยู่ข้างหลัง อยู่บนเขาไม่ใช่ข้างหลัง
มี MK
อ้าวกูมีปืน อ๋อมีกู อุ้ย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 
โดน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 ฝั่งโน้น
ตรงไหนวะคิม
น่าจะบนเขาอะเนี่ย
Watch out!
ฝั่งนี้ เฮ้ย ยิงไม่หยุดเลยฮะอ๋อเห็นละ
ตัวนั้นปะตัวเดียวกันปะวะ
ไม่รู้อะ ซ้ำได้นะ เนี่ยวิ่งขึ้นบนเขาน่าจะมีคนนะ flare gun เก็บยังอะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ข้างหลังเนี่ยชอบมีคนลง เป็นตี้ หลังเขา
ดึงได้ดึงได้
คมจังอะ
อยู่ตรงบ้านเนี่ย
เฮ้ยคมเกิน
คิมมียาปะ
มี
มันไม่โคมหรอกพี่กาก
พี่ยืนนิ่งเหรอเมื่อกี้ก็วิ่งอยู่ไม่ใช่เหรอ
วิ่งเลยแต่ว่าวิ่งไม่เป็นนะ
What ตรงบ้านเล็กเจ็บแล้ว อีกคนหนึ่งไม่เห็นน่ะ เฮ้ยอีกคนหนึ่งไม่เห็นน่ะ
มาก เดี๋ยว แหมเออาก็จะวิ่ง เดียวเลยกู
เอามาเคาะหัวดิ โอ้ยตรงนู้นเจ็บ ถ้ามีรถเนี่ยรถชาร์จได้นะ มีปะ
อย่าบอกนะว่ากูต้องมานั่งเล่น
โอ้ยโอ้ย คมเกิน มีบอทเข้าอ่ะพี่ข้างหลังพี่อ่ะ หลังพี่อ่ะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นตัว
เนี่ยอยู่บ้านเนี้ยตัวหนึ่ง
Watch out!
อุ้ยหลังเข้าแล้ว บอท ไม่บอทแล้วเนี่ยโอ้โหไม่บอทแล้วอ่ะ ช่วยด้วย
น้องตัวหนึ่งข้างหลัง
โอ้ ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
ไม่มียาด้วยพี่อะ
มาเก็บของก่อนดิ
วิ่งไม่ได้หรอวิ่งไม่โดนแน่เลยวะ
คมไหมตัวข้างล่างคมจริง
พี่ไปฟาร์มยาบนบ้านนี้ก่อนได้ป่ะวะ
ใครมี sniper มั้งอะ
ไม่มี เมื่อกี้ตัววิ่งข้างหลังน็อกตัวหนึ่งนี่มันยิงพี่อะมันจะวิ่งไปหาคิมอะ
ตายแล้วตรงนี้ตายหมดแล้ว มีคนหกอีกอันหนึ่งนะตรงเนี้ย
แค่ในหมู่บ้าน
พี่ขอ
อยู่แค่ในหมู่บ้าน
มันนั้นอยู่ใช่ไหมตี้นั้นตรงบ้านอะ
ตรงบ้านน่าจะฉีกป่ะ
ยังอยู่นะ
มันเป็นตี้เดียวกันเปล่า
ไม่อันนี้คนละตี้เลย คุณหกไม่ได้เก็บมานะเปล่าเต็ม ออกซ้ายป่ะพี่ป่ะไปกัน ไม่มีกระบะเลยเหรอข้างบนอะ
ศพไหนนะคุณหกอ่ะ
ไกลเลยโอ้
ไอ้บอล อย่าน็อกนะเว้ยบอล
เออ
หมดยัง
กูโอ้ยโอ้ยเหี้ย
เอ้ยนี่ไง
ไอ้เหี้ยบนสะโอ้บนสะพานก็มาใต้สะพานอยู่ใต้สะพานมัน อ้อมมันอ้อม
Watch out!
เว้ยมือแอบได้ปะเนี่ย
ไม่ทันละ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไม่เป็นไร มันอ้อมมันอ้อม
เนี่ยเราก็อ้อมเหมือนกัน เอาเรื่องนะตี้เนี้ยเอาจริง สวัสดีครับสวัสดีคนวิจารณ์ด้วยนะสวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์หน่อยนะฮะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ มันไปหมดแล้วนี่
ไหนวะ
น่าจะหลังเนินอะ แม่ก็เข้าวัดไปแล้ว
ยังไงวิ่งกันอยู่ไหนได้ไหม ใช่ปะ
รถ
ตรงกลางถนนอะใช่ปะ
มอไซค์
อ๋อไม่ใช่เหรอ อยู่ใต้สะพานตัวหนึ่ง
ไม่น่าอยู่หรอน่าจะไปแล้วแหละมั้ง
นึงพี่ขอเก็บของกันนะคิม
โอเคโอเค คิดว่ามันน่าจะเข้าวัดอะ โอ้อยู่นู่นเจอแล้วทางถนนเลย อุ้ยเลงคิมวะ น็อกหนึ่ง มาพี่ มายัง
ฝั่งไหนอะฝั่งเราเหรอ
ฝั่งข้างหน้า เดี๋ยวกลางถนนน่าจะวิ่งมานี่ไง หมดเลยหมดเลย
สวย
ไอ้คนนี้ไม่ได้ยิง
เฮ้ย
แต่ว่ามันมีข้างหลังอีกนะเมื่อกี้เสียงยิง
มีสไนด์เหรอวะ
นั่นแหละอยากได้สไนโคตร แต่หมอกลงไม่ได้เล่นเลยมั้ง ถือ100 นัดด้วยเนี่ยไอ้คนนี้
ตรงนี้มี100 นัดว่ะคูณ6
ใช่ใช่เอาเลย ไม่ทันหรอกบอกเลย
ผู้หญิงไม่ทัน ไม่ทันหรอกคิม
นี่ตัวหนึ่งฟรีเลย
กว่ากูจะยิงบอดตายใช้เวลามา2 ชั่วโมงตอนเนี้ย
ขนาดนั้นเลยนะ
เออ เวลาโดนยิงอะ
ระยะประชิดแบบพิมพ์ยิงแบบไม่ขึ้นสโคปอะโคตรกากเอาจริง
ตัวแม่ง
เฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคน
มันต้องเล็งดีๆไหน
เต็มเลยข้างบนเนี้ย
Watch out!
เต็มเลยอะ เห็นมันโดดลงศาลามา ขึ้นเขาแล้วมั้ง มันก็ชิดบ้าน อยู่ในบ้าน
บ้าน บ้านบ้าน
เดี๋ยวนี้100 นัดเกือดนี่เล่นกันกระจายเลยนะแต่ละคนอุ้ยหลังก็มีพี่
อ่ะพี่อยู่หน้าแล้วป่ะคิม
อุ้ย คิมจะปาใส่ไอ้นี่วะ เฮ้ยพี่ระวังนะหมดปะ
หมดหน้าหมด หน้าหมดหน้าหมด
อุ้ย ตรงนี้น็อก โอ้ย บนเขาโคตรเจ็บเลยอ่ะ พี่เอาบนเขาเดียวปะ
เอาไหนวะ
เนี่ย
Watch out!
หลังหมดแล้วใช่ปะ
แป๊บนึง
มาแล้วมาแล้วคิดมาแล้ว
หลังหมดหลังหมด
ขึ้นไปจะรอดเปล่าวะเนี่ย
Marked a location.
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่หน้าเลยพี่ อ๋อหมด
หมดไหม ตัวเดียวเหรอ
สองตัวตีเดียวกันแต่หมดแล้ว โอ้ยเกาะจะแตกเลย
มีเก็บเสียงปะวะศพมันอะ
เก็บเสียงเลย
AR
เอาเปล่าทิ้งให้เนี่ย
เอาพี่ใส่พี่มีคอมเพลนให้แลกกันเอาไม่มีดีกว่าพี่โยนทิ้งไปแล้ว
ได้แล้วเอาเลย บนเขามีคนนะพี่เขาเนี้ย
Watch out!
แฟร์ขึ้นแล้วก็ตรงบ้านเมื่อกี้ได้ยินเสียงหลุด
Watch out!
ริมขวาคิม
ยืนนิ่งเลยนี่ไงไอตี้บูทไอตี้อะไรนะ ลุงนี้ดักก่อนดีป่ะ น่าจะงูอะพี่ระวังนะ
โหเฮียการยิงที่โคตรเฮียที่สุดในโลก
งูเหรอ อุ้ย พี่กลับเข้าบ้านก่อนพี่กลับเข้าบ้านก่อน จริงจังเลย
หลังตายยังพี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันมีงูอยู่เนี่ยตอนเนี้ย อ๋อบนเขาเหรอ
เข่าสองตัว
ดูให้ ไอตัวนี่ยังอยู่นะ ไอตัวกอซ่าข้างหลัง มันงูอยู่แล้วหาไม่เจอ อ๋อยุงกัด มุมไหนยิงได้วะเนี่ย ว้าว
ตัวเขาตายหมด
ใช่ใช่ ตอนนี้น็อกหนึ่ง เฮ้ยพี่ ไอ้ตรงกอซ่าตายแล้วเหรอ ล่าสุดยิงน็อกตรงนี้นะ
Watch out!
รอก่อน
ตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่าหลังมีหรือเปล่าพี่มองไม่เห็นว่ะ
รอ โอเคเอาลงวงเราได้ ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันมีกอซ่าตัวหนึ่งอะ ไม่รู้ว่าตายยังไม่คิมยิงไม่โดน งูอีกแล้ว เบื่อจริง
Head toward this point.
รอดูก่อนพี่ถ้าไอ้ตัวนั้นตายอ่ะน่าจะอีกตัวนึงน่าจะอยู่ข้างหลัง
พี่เยือนละโละนี่ให้ไหมล่ะ
ยัง
โอ้ย ถนนกินถนน นะพี่สวย
โอเค
นั่นแหละ
นี่ไงคุณตี้กันจริงด้วย
อืม
อ้าว ได้ MVP ได้ไงวะ กูได้อย่างนี้ไม่ควรได้นะจริงๆอ่ะ
<laughs>
เออ